แต่ในขณะเดียวกันการลงทะเลไปเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายจะไปกันเงียบๆเหรอแล้วคนที่เขาเหมือนกับคอยลาดตระเวนอยู่ในพื้นที่ในน่านน้ำเขาจะปล่อยให้เข้าประเทศเขาไปง่ายๆเลยเหรอคุณผู้ชมวันนี้น้องนิวยอร์กณัฐพลก่อนหน้านี้เคยพาเราลงเรือตรงท่าเรือนี้แล้วนะคะบากันโตทิศแล้วก็ล่องเรือไปตามเส้นทางซึ่งทางด้านของพี่ๆเนี่ยพี่ๆชาวประมงที่พาเราขึ้นเรือไปเขาบอกว่าโอกาสที่จะไปคือไปเนี่ยไปได้
อืม
คนธรรมดาเนี่ยไปได้แต่ถ้าเป็นคนหนีตำรวจอยู่แบบเนี้ย วิธีที่จะไปแล้วไม่ให้เหมือนกับไม่ให้เจ้าหน้าที่ฝั่งนู้นที่เขาตรวจแล้วเจอยังไงมันต้องซ่อนตัวไปนะคะอาจจะแอบเข้าไปสิ่งที่นิวยอร์กกำลังทำอยู่ตอนนี้คือเขาบอกว่าเรือประมงถ้าสมมติมันไม่มีสปีดโบ๊ทหรอกมั้งตีสอง
ครับ อืม
อาจจะเสียงดังด้วยคงต้องใช้เรือประมงของชาวบ้านแล้วเรือประมงของชาวบ้านมันก็มีจุดหนึ่งเป็นห้องโถงใต้ท้องเรือซึ่งสามารถที่จะซุกซ่อนได้ถ้าสมมุติจ้างโห มันลงขนาดนี้เลยเหรอถ้าสมมติเป็นเรือประมงของชาวบ้านจ้างไปใช่ไหมชาวบ้านก็ขับเรือไปเรื่อยๆแต่ตัวของเสี่ยแป้งอาจจะซ่อนอยู่พื้นที่บริเวณตรงนี้ก็เป็นได้เพราะว่าใต้พื้นไม้ของห้องพักตรงโถงตรงนี้ค่ะมันสามารถเปิดออกได้แล้วข้างล่างลึกประมาณ2เมตรนะ คนน่ะพลุบลงไปซ่อนตัวได้ส่วนมากเขาจะใช้เก็บของปกติถ้าไม่มีความจำเป็นจะต้องซ่อนก็ไม่ต้องมุดเข้าไปแบบนี้นะคะเด็กๆก็ไม่กล้าลงไปเล่นเอาลองดูแล้วกันวันนี้น้องนิวยอร์กลองทดสอบดูว่าถ้าคนคนหนึ่งมันจะซ่อนตัวไปในใต้พื้นเรือแบบนี้มันจะสามารถทำได้จริงหรือเปล่าค่ะ
พี่บัง อ๋อ นี่นะฮะ
ตะโคบอ่ะ
คือ ข้างใต้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเป็นแบบ
เปิดเพชรหลังอ่ะเปิดได้มาเพชรหลังอ่ะ
มันจะมี คราบน้ำทะเลเนาะ
ด้านหลังนี่เปิดได้กัน
เปิดไปเลยเปิดไปเลย
อ๋อ นี่นะฮะ อ๋อคือเปิดได้ทั้งลำเลย
ทั้งลำเลย
โอ้โห
เวลาตักเมงกระพรุนมันง่ายเลย
นี่นะครับคุณผู้ชม เราเข้าไปนอนอย่างนี้ อันนี้อะไรฮะเกลือ โอเคอ่ะแล้วพี่ลองปิดดู
ปิดอีก
ปิดสักบานสองบานอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้เจ๊ไม่ยกล่ะน้อง
เดี๋ยวเราจะให้ พี่บังลองปิดแผ่นกระดานดูนะครับ
ได้อยู่
ปิดให้หมดเลยครับ
ปิดให้หมดเลยก็ได้พี่
อืม
คุณผู้ชมครับผมนอนอยู่ได้นะมันไม่ได้ลำบากขนาดนั้นแต่แค่มันจะเมื่อยหน่อยคุณผู้ชมเห็นผมไหมครับตอนนี้ผมอยู่ข้างใต้ท้องเรือนะครับอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเราสามารถลงมาอยู่ข้างใต้นี้ได้ อาจจะอึดอัดหน่อยแต่ก็ไม่ได้เหนือบากว่าแรงนะครับ อยู่ในนี้ได้เป็นชั่วโมงนะครับเพื่อความอยู่รอดก็ มีอาหารมีอะไรพร้อม อาจจะร้อนหน่อยแล้วก็อาจจะมีน้ำซึมมานิดๆแล้วก็มีกลิ่นความเป็นทะเลครับกลิ่นเค็มๆกลิ่นไม้กลิ่น ซากสัตว์ทะเลนิดนึง แต่ก็โอเคครับ เนี่ยครับ ให้เห็นภาพว่าเข้ามานอนอยู่นี้ได้จริงๆ โอเค
เอ้ามันต้องเปิดล็อกอยู่ในนั้นแหละ
โอเค
รอ
นี่ฮะ หลายคนอาจจะไม่เคยรู้นะครับว่ามันมีอันนี้อยู่ด้วย นี่ โอเคขอบคุณมากครับพี่ ตอนนี้เราเจอ2วิธีแล้วนะในการแอบอยู่ในเรือลำนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งหนึ่งใต้ท้องเรือมีช่องเข้าไปอยู่ได้และก็โอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นไปได้
คุณผู้ชมคะยังไม่ทันถึง2ให้ดูวิธีที่1ตะกี้นี้
นี่ฮะคุณผู้ชม
เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะซ่อนตัวสบายๆเหรอ
ซ่อนตัวสบายๆแต่อย่าลืมนะฮะว่าเรือพวกนี้มันเป็นเรือชาวประมงกว้างเนี่ยขนาดหน้ากว้างเนี่ยประมาณสักเมตรหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็มันยาวแบบลึกๆลงไปเนี่ยประมาณสัก2 เมตร ความสูงเนี่ยจากบนพื้นเรือที่เขาปิดไม้กระดานเอาไว้เนี่ยถึงใต้ท้องเรือตรงนี้ประมาณสักแค่30 เซนก็คือฟุตไม้บรรทัดหนึ่งเท่านั้นอย่าลืมนะฮะเสี่ยแป้งตัวใหญ่นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าไปวิธีนี้อาจจะไปลำบากไหมแล้วอันนี้คือเรือมันจอดนิ่งๆอยู่ใต้ท้องเรือมันจะเป็นกระดูกงูที่มันขั้นๆอยู่เห็นไหม
ค่ะ อ๋อ
ถ้ามันออกไปในคลื่นทะเลเนี่ยรับรองเสี่ยแป้งต้องมีหลังเดาะแน่ๆแต่เขาบอกนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่มันจะหลบสายตาเจ้าหน้าที่
ค่ะ
ทั้งตำรวจน้ำฝั่งไทยและก็ตำรวจหน้าน้ำอินโดหรือมาเลที่จะข้ามไปฝั่งเขาก็ได้เหมือนกัน
และอีกหนึ่งวิธีคุณผู้ชมเขาบอกว่าจุดตรงนี้ถ้าไปก็ทุลักทุเลพอสมควรแต่ถ้าไปอีกวิธีหนึ่งล่ะวิธีที่2ที่วันนี้น้องนิวยอร์กสอบถามชาวประมงเขาบอกว่าไอ้ตรงห้องพักอะค่ะห้องเมื่อกี้ที่ทางด้านของพี่ผู้หญิงเขาเก็บของอยู่เขาบอกตรงนั้นมันมีกองของอะที่เป็นพวกผ้าห่มเวลาแบบชาวประมงเขาจะออกเรือกันนานๆนะเขาก็จะต้องเก็บข้าวเก็บของเอาไว้เขาบอกอ๋อ
นี่
ซ่อนอยู่ในกองผ้าก็ได้ เพราะว่าถ้าคนไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่าจะมีคนเนี่ยอยู่ใต้ผ้าแล้วเวลาเจ้าหน้าที่อ๋อแบบนี้เลยแบบผีผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้เป็นกองๆเพราะเวลาเจ้าหน้าที่เวลาเข้าน่านน้ำแล้วเขาจะมาตรวจเขาไม่ได้เข้ามาในห้องพักเพราะเวลาปกติชาวประมงก็ไปไปมาๆอยู่แล้วนี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งวิธีค่ะที่เสี่ยแป้งซ่อนตัวโดยให้ชาวประมงลักลอบข้ามไปที่อินโดนีเซียแต่อย่างที่บอกคุณพี่ผู้หญิงขำเลยบอกเสี่ยแป้งตัวใหญ่เราใช้ผืนเดียวเสี่ยแป้งอาจจะใช้หลายผืนหน่อยและมันอาจจะสะดุดตาหรือไม่รู้ไหมว่าเป็นคน
หรือว่าเป็นกองผ้า
หรือเป็นกองผ้า
ตอนนี้เราเจอ2วิธีแล้วนะในการแอบอยู่ในเรือลำนี้นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งหนึ่งใต้ท้องเรือมีช่องเข้าไปอยู่ได้และก็โอกาสที่จะใช้ชีวิตอยู่ได้ประมาณ 1-2 ชั่วโมงเนี่ยก็เป็นไปได้ อาหารการกิน ของชาวประมงมีพร้อมน้ำดื่ม มี อาหาร มี ขนม มีพร้อม ไฟมีพัดลมมีเครื่องครัวมี แม้กระทั่ง สากครก ก็ยังมี เสื้อผ้าอะไร มีพร้อมใช่ไหมครับแม่ อ๋อ นี่คือหนึ่งวิธีแรก วิธีที่สองอย่างที่ผมสาธิตให้ดู เอาผ้าคลุม ยังไงเจ้าหน้าที่ ก็ไม่เข้ามาค้นโอกาสค้นน้อยมาก โอเคครับคุณผู้ชม เท่าที่ เราลองดู
นี่ค่ะ
นี่ แล้วมันจะเป็นไปได้ไหมที่เสี่ยแป้งจะเอาผ้าห่มมาคลุมบนเรือประมงแบบนี้ แล้วไปอินโดเนี่ยตามคำบอกเล่าของสุรเชษฐ์ตามคำให้การเนี่ยบอก
ค่ะ
24 ชั่วโมงนะฮะ
ค่ะ
ถ้าออกจากท่าเรือบากันโตทิศแล้วไปถึงอาเจที่อินโดนีเซีย 24 ชั่วโมงคือวันหนึ่งเต็มๆ เสี่ยแป้งจะนั่งไปแบบนี้ได้เหรอ ไม่เมาเรือตายเหรอฮะ แต่เพื่อเป็นการหลบหนีเจ้าหน้าที่เขาบอกเนี่ยถ้าจะไปบนเรือสปีดโบ๊ทยังไงก็เห็นหัวอยู่แล้ว แต่ถ้าไปแบบนี้จะไม่เห็นตัวเสี่ยแป้งเลย แล้วมันหนีเข้าไปในอินโดมันง่ายดายขนาดนี้เลยเหรอ